โอมชานติ วันนี้วันที่2เดือนมกราคมปี 2025 เราจะมาฟังสาระของเมอร์ลีในวันนี้ ในสาระลูกๆที่แสนหวานบทบาทของพ่อนั้นแม่นยำ ท่านได้มาในเวลาของท่านเอง ไม่สามารถมีความแตกต่างในเวลาแม้แต่น้อยนิดในการมาของท่าน ให้เฉลิมฉลองอนุสรณ์ในการมาของท่านทิพราตรีด้วยความ โออาตการตาอย่างใหญ่ยิ่งมากๆ คำถาม บาปของลูกคนใดไม่สามารถได้รับการปลดเปลื้องได้หมด คำตอบ ผู้ที่โยคะนั้นไม่แม่นยำ ถ้าลูกไม่สามารถจดจำพ่อได้ บาปของลูกนั้นก็จะไม่สามารถได้รับการปลดเปลื้อง ถ้าลูกนั้นไม่ได้ถูกทำให้เชื่อมต่อในโยคะอย่างแม่นยำ ลูกก็ไม่สามารถมีการรอดพ้นได้อย่างเต็มที่ บาปของบางคนนั้นจะคงหลงเหลืออยู่ และดังนั้นสถานะของลูกก็จะถูกทำให้ลดลง ถ้าลูกไม่มีโยคะ ลูกก็จะติดกับอยู่ในรูปและนามของใครบางคน แล้วก็จะจดจำบุคคลนั้นอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆ และคงอยู่อย่างไม่สามารถที่จะอยู่ในสำนึกดวงญาณได้ สาระของคุณธรรมจุดแรก ให้เปิดร้านอัญมณีอันไม่เสื่อมสลายของความรู้นี้ ในวันทิพยานตีแล้วก็ทำงานรับใช้ จงทำให้ทุกๆบ้านรู้แจ้ง แล้วก็ให้คำแนะนำของพ่อกับทุกๆคน จุดที่สองลูกจะต้องอยู่อย่างซื่อสัตย์กับพ่อที่แท้จริง อย่าได้ซ่อนสิ่งใดจากพ่อถึงบาปที่ลูกนั้นได้ทำขึ้นมา จงมาเป็นผู้ที่ดูดซับอยู่ในโยคะที่จะไม่มีบาปหลงเหลืออยู่ อย่าได้ติดกับอยู่ในรูปและนามของใคร พรขอให้ลูกนั้นจงเป็นผู้ที่ละทิ้งที่สูงส่ง เหมือนกับพ่อบรามาแล้วจบสิ้นสำนึกฉันต่างๆ การละทิ้งในความสัมพันธ์และวัสดุที่ให้ความสบายนั้นไม่ใช่สิ่งใหญ่ อย่างไรก็ตาม การมีความรู้สึกของการที่จะเอาคนอื่นไว้ข้างหน้าลูกในทุกงานและในทุกความคิดของลูก นั่นก็คือการจบสิ้นสำนึกฉัน การพูดว่าท่านก่อน นั้นเป็นการละทิ้งที่สูงส่ง นี่คือการรู้ว่าจบสิ้นสำนึกของตัวเองต่างๆ พ่อบรามานั้นจะเอาลูกๆไว้เบื้องหน้าท่านอยู่เสมอ ท่านนั้นจะละทิ้ง ฉันนั้นควรจะอยู่เบื้องหน้าก่อนอยู่เสมอตลอดเวลาเพราะการละทิ้งนี้ เขานั้นจึงได้รับผลของการอยู่ข้างหน้าของทุกคนนั่นก็คือการมาเป็นอันดับหนึ่ง จงทำตามพ่อเช่นนั้น คติพจน์ การพบความผิดของใครบางคนทันทีนั้นก็ยังเป็นเหตุ ให้เขาหรือเธอเป็นทุกข์ได้อัจฉะโอมชานติ